แขกรับเชิญเราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวให้แขกรับเชิญเราแนะนำตัวเลยดีกว่า
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกรณิภาสุริยเลิศนะคะ ชื่อเล่นชื่อพิซซ่าค่ะ ตอนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่ที่สโมสรโพลิเทโรค่ะ
โอ
อืมนัก้วิทยาศาสตร์การกีฬาถามก่อนเลยถามแบบคนโง่ๆคนหนึ่งต้องทำอะไรบ้างตำแหน่งวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
อ่า ค่ะ หน้าที่หลักๆนะคะก็คือจะดูแลการฝึกซ้อมแล้วก็ดูแลสมรรถภาพด้านต่างๆของนักกีฬาค่ะ วางแผนร่วมกับทีมสตาฟโค้ชโค้ชแล้วก็พวกนักกายภาพบำบัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
อืม
จะดูแลตั้งแต่ pre-season ช่วงก่อนการแข่งขัน การแข่งขัน แล้วก็ช่วงที่จบการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูแลหมดเลย
อืมอืม
อ๋อเรื่องของความฟิต
ค่ะ ใช่
เรื่องของเรื่องของอาการบาดเจ็บการฟื้นฟู
ค่ะ ใช่ เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ
โอ
อันนี้อันนี้คือเรี้ยนจบมามาทางนี้โดยตรงเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ จบทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามา
อ๋อ เออเออเออ้
โอ นี่นี่นี่นะฮะจากโปลิศเทโร
พี่ถามหน่อยสิอ่ะด้วยความเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยอ่ะไปอยู่ในทีมฟุตบอลที่มีแต่ผู้ชายอะนะ
อืม
พอเราเข้าไปทำในตำแหน่งนี้ มีไหมที่แบบเหมือนน่ะนัก
เตาะอ่ะเตาะ
ไม่ไม่ถึงกับต้องใช้คำว่าไม่เชื่อใจว่าเอ้ยอ่ะเราเป็นผู้หญิงจะมาสอนอะไร
แซว อ๋อ ก็
อ๋ออ่า
ผู้ชาย เรื่องของ
จริงๆก็ไม่ค่อยมีนะคะที่เจอเหมือนว่าเราก็ทำงานในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วเหมือนพี่ๆในทีมเขาก็น่ารักก็เชื่อใจเรากัน
อืม
อื
ทุกคนเลย
มอืมอืม
อย่างพี่รีซอร์เป็นไงพี่รีซอร์
เออน้องรักพี่เป็นยังไงบ้างเรื่องสภาพความฟิตก็เป็นยังไง
เออเขาฟิตจริงไหมเห็นว่าเขาว่ากันว่าเขาเขาจะยิงร้อยลูกเนี่ย
อ่ะพี่ถามนะ เออ
ความฟิตเขาเป็นยังไง
เขาเป็นคนที่อ่ะอายุค่อนข้างเยอะแต่ว่ามีวินัยในการดูแลรักษาตัวเองค่อนข้างดี
อื
ในระดับหนึ่ง
ม
กระลิ้มกระเหลี่ยไหมเขากระ
เลยค่ะ
จะเออมีไหม
ลิ้มกระเหลี่ยเราไหม
มีบ้างนิดหน่อย
อันแน่
อ๋อ
อันแน่อันแน่
ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ไม่ได้เกินคาดเท่าไหร่
โอ้โหเป๊ะเลยใช้คำว่าเป๊ะเลย ใช้คำว่าเป๊ะเลย
<laughs> ไมาแต่ถามว่ามันมีหลายเรื่องที่ในมุมแฟนบอลก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของรายละเอียดอย่างอย่างเวลาเราเรามุมของดูบอลเนี่ยเวลามีฟุตบอลการเตะถี่ แฟนบอลก็จะชอบได้ยินเขาว่าเตะถี่นักบอลล้าอะไรเงี้ยในมุมของของพิซซ่าล่ะ มันต้องมีการวางแผนไหมสมมติว่ามันต้องเตะแบบเอ่อเสาร์พุธ
ต้องพักกี่วันอ่า
เสาร์พุธเนี่ยมันส่งผลยังไงแล้วมันต้องใช้วิธีอืม
ฟื้นฟูร่างกายยังไง
อ่าอย่างเช่นช่วงเวลาที่เราจะมีการซ้อมกลางสัปดาห์แล้วก็ปลายสัปดาห์ใช่ไหมคะจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันก็คือนักบอลน่ะจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าการใช้กล้ามเนื้อที่มากเกินไปอาจจะทำให้นักบอลล้าหรือว่ากล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บเราก็จะต้องดูแลแล้วก็
อืม
recovery อะค่ะเพื่อให้ร่างกายของนักบอลน่ะสามารถกลับไปใช้งานได้ให้ทันในอีกแต่ละเกม
โอ้ยปวดขาว่ะอยู่ดิ
ใช่
ไปหาหมอสิ
ไม่ใช่เตะไปเตะบอล
มายืนปวดอยู่ทำไมเราไปหาหมอไปโรงพยาบาล
ก็เผื่อเขาจะแนะนำได้
มันแนะนำไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องไม่ใช่ธุระของเขา
โอ้
เออ
ตาย
อาการบาดเจ็บของนักกีฬาควรประคบร้อนหรือประคบเย็นก่อน
อุ้ย
จริงๆประคบได้สองอย่างเลยค่ะแต่ว่าในช่วง
ประคบพร้อมกันเลยอย่างนี้เหรอ
ไม่
ไม่ใช่
หรือไง
สลับกันค่ะ
เป็นไข้
อ๋อตลอด
ช่วงอาถ้าช่วงเวลาแรกของการบาดเจ็บจะมาประมาณ
พอดี
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงจะเป็นการประคบเย็นก่อนแต่ว่าถ้าหลังจากนั้น
อ่า
เลยช่วงการอักเสบไปแล้วจะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงจะเป็นการประคบร้อนค่ะ
อืม
อุ้ยอย่างนี้เราเข้าใจผิดเหมือนกันนะแต่อย่างแบบว่าสมมติเราไปเตะบอลกันเนี่ยเราก็ชอบแบบว่าอุ้ยไปอาบน้ำอุ่นไอ้นี่น้ำอุ่นไม่ใช่นะคือความเข้าใจผิดไป
อืม
ก็จริงๆก็อาบได้ค่ะช่วยคลายกล้ามเนื้อได้เหมือนกันใช่
อ๋ออ่าอ่าอ่านะฮะนั่นแหละก็ถามอีกมุมหนึ่งเพราะว่าถามว่าในมุมของการเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยนอกจากการมาเขาเรียกว่าอยู่กับสโมสรฟุตบอลเนี่ยมีมี part อื่นที่สามารถไปดูแลหรือ
เออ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 
นี้ได้ไหม
จริงๆนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะทำงานได้หลายที่เลยค่ะ เช่นจะเป็นโรงพยาบาลเป็นทีมกีฬา
อืม
หรือว่าจะเป็นตามฟิตเนสที่เราเห็นกันนะคะ
อ๋ออ่า
ใช่
ก็คือจะเข้าใจเรื่องของของการออกกำลังอย่างถูกต้องถูกวิ่ธีอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ใช ใช่
อืมเพราะช่วงนี้พี่แจ๊คเขากำลังเริ่มแบบฟิตหุ่นไง
เออเออ โอ้พี่ฟิตมากเลยนี่ซิกแพคพี่มาละซิกแพคพี่มาละนี่
เผื่อ นี่นี่ดูดูกล้องแพนเนี่ย
มาลูกหนึ่งก่อนมาลูกหนึ่งก่อนมาลูกหนึ่งก่อนเออน่ารักจังเลยอืม
เออเออ ครับผมถามถึงในมุมของการเป็นการใกล้ชิดกับทีมโปลิศเทโรแล้วพอมาทำงานชื่นชอบในทีมโปลิศเทโรไหมฮะ
ชอบค่ะ
ก็ลองตอบไม่ชอบสิครับ
เออว่ะคำถามผมก็
มันจะ
<laughs> ชอบ
มันไม่ชอบได้ยังไงล่ะ
ถามยาก ชอบอะไรในความเป็นสโมสรนี้ดีกว่า
ชอบอะไรชอบความเป็นครอบครัวของสโมสรค่ะแล้วก็ชอบแบบสโมสรเราเป็นสโมสรเล็กๆมีงบในปริมาณที่จำกัด
อืม
อืม
แต่ว่าจะเห็นว่าแบบสปิริตในทีมค่อนข้างแข็งแกร่ง
อืมอืม
อันนี้จะไปพาดพิงทีมสโมสรใหญ่ๆอะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
เออ
ป้า
ฮะ
ทำไมไม่มีหรอก
นะ
เขาก็เป็นครอบครัวทั้งนั้นแหละ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
ทีมแถวนี้ก็มีเขาก็บอกเขาก็เป็นครอบครัว
อุ้ยเอาอีกแล้วถามหน่อยตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยตั้งใจจะมาอยู่ในทีมฟุตบอลเลยหรือเปล่าหรือว่าลองไปสมัครงานที่อื่นลองไปที่โน่นที่นี่มีไหม
<laughs> ที่นี่ก็ตั้งแต่เรียนจบมาก็เลือกทำงานที่นี่ที่แรกเลยค่ะเพราะ
คือชอบในการที่จะอยู่ในทีมฟุตบอลอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่
อ๋
โอ้ดีนะเออเออ
ค่ะชอบ
อ
ชอบพวกสายกีฬาอยู่แล้ว
เออเออ
อ่
ด้วย
สมมุติเป้าหมายวางได้เลยว่าสามารถไปเป็นเขาเรียกว่าทีมสตาฟของทีมใหญ่ๆแบบอาจจะแบบมองข้ามจากไทยลีกอีกมีแบบแผนไว้ไหมฮะ
า
ก็ถ้าที่อยากไปทำนะคะก็อยากไปสโมสรที่ชอบของลีกนอก
อืม อืมลีกปาปัวนิวกินี
เอ้ยตอนนี้ชอบเจลีก
อ๋
อ๋อ
ชอบฟอนตาเล่เพราะ
อ
อ๋ออย่าไปทำฟุตบอลโล
ว่ากัปตันหล่อค่ะ
เออน่าสนใจนะ
ก็ประเทศน่าอยู่ด้วยใช่ไหม
แล้วก็อีกทีมที่เชียร์ก็จะมีพวกลิเวอร์พูล
เออ
อุ้ยตายแล้วมีรสนิยมจังเลยมีรสนิยมที่สุดเลยอ่ะ
เอา ทีมแชมป์โลกไม่เอาไม่ชอบ
อืม อืมทีมก็ประสบปัญหาอยู่
<laughs> เอา
เข้าเกมดีกว่าเข้าเกมดีกว่าวันนี้เรามีเกมมาให้น้องพิซซ่าได้เล่นโอ้ยแต่เกมนี้ผมบอกเลยว่ายากนะ
ยากนะถ้าเอาจริงๆต่อให้เป็นแค่แฟนบอลเทโรผมว่าไม่ได้ด้วย
จริง
ทายนักเตะจากแข้ง
ก็คือเห็นแค่ขา
เออ
แต่เอาแต่ก็ไม่แน่พิซซ่าก็ก็เห็นทุกวันนะ
เขาอาจจะเห็นแข้งมากกว่าหน้ารีซอร์ก็ได้เอาจริงๆแล้ว
คือถ้าเคสนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเคสแบบไม่อยากมองหน้ามากกว่า
อ่าเดี๋ยวเราจะมีภาพส่วนขาพร้อมกับคำใบ้ให้
อ่า อ่ะตูเต้ลองด้วยตูเต้ได้ไหม
ได้อ่ะเดี๋ยวผมเอาแล้วแล้วใครจะดำเนินนะ
<laughs>
เอาไปดูภาพแรกกันครับ นักเตะชาวไทยหมายเลขขึ้นต้นด้วยเลขสามโอ้โห
ได้ไหม
อืม
นี่เขาดูจริงจังมากนะ
คือตอนก่อนเข้าเราก็โม้ไปเยอะเหมือนกันนะ
ชื่อชานุกูล ใช่ไหม
ใครนะครับ
ชานุกูล
ชานุกูลชานุกูลกำริน
กาลินกาลิน
อืม อันนี้คือได้จากคำใบ้หรือว่าจาก
ดูครับ
จาก
มัดกล้ามบนหน้าแข้ง
ตรง น่องเขาอะค่ะเลขสาม
โอ้โห ดูจากน่อง
น่องเหรอ
โอ้โหอ้าวเฉลยครับโอ้โห
เฮ้ยถูกเลยเฮ้ย
มาแล้วใส่ถุงเท้าอยู่เราเราถามกันตามตรงอะไรอะไรคือเป็นจุดเด่นของขาของชานุกูล
เออ
จำช่วงน่องเขาได้ค่ะ
ก็คือน่องเขาจะแบบ
ช่วงน่องช่วงน่องอ่า
ใช่แล้วก็ หมายเลข
อ่าโอเค
แล้วถ้าไม่มีคำใบ้อะได้ไหมเมื่อกี้คิดว่าได้ไหม
ก็น่าจะได้อยู่
เหรอ
โอ้โห
ลองตัดคำใบ้ออกได้ไหมฮะรูปต่อไป
แต่ใส่คำใบ้ไว้ดีกว่า
เหรอ
ไม่ทันเอาไปดูภาพที่สองมาครับอายุมากกว่าสามสิบอันนี้เป็นส่วนข้อศอกยิงไปแล้วสองประตูโอ้โห
มาก
ไม่ง่ายนะเนี่ย
มาก
มีเห็นรอยสักอยู่นิด
กล้าม
พี่สอ
พี่ลีซอธีรเทพวิโนไทยอะไรก่อนก่อนเฉลยอะไรคือจุดเด่น
พี่โนไทย รอยสักเขาหรือเปล่า
อ๋อรอยสักอ่ะโอเคขอเฉลยครับโอ้โห
ๆอ่า
พี่แจ๊คก็ยังไม่รู้
<laughs>
ไปดูที่ภาพที่สามครับดูซิว่าจะเป็นส่วนไหนโอ้โห
เอาละ
อุ้ยอันนี้ไม่อันนี้ยากมาก
เอาละ
เคยติดทีมชาติไทยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
พี่ตีค่ะใช่ไหม
พี่ตีอ้วนนะนะ
ไม่ไม่พี่ตีประตูอะ
พี่ตีว่าไปอยู่โปลิศเทโรตอนไหนแล้ว
อ๋อพี่ตี <laughs> เอาไม่รู้ก็เห็นตีมาก็
พี่ตีสินทวีชัยหทัยรัตนกูล
นึกว่าพี่ตีอ้วน
อะไรคือจุดเด่นของขาคู่นี้
เขา ขาเขายาวเขาสูง
อ๋
แล้วก็จำ
ขาเขา
อ
เหมือนสเตย์เขาได้อะ
ยาวอ๋อ
อ๋ออ่ะเฉลยครับโอ้โหนี่ของจริงนะ
เออเฮ้ยอ่ะแต่เขาทำงานอยู่กับสรีระนักบอลน่ะ
โอ้ อืม
มันก็ต้องมีมีมีความจำด้วยแหละ
ภาพที่สี่ครับมาดูกันว่าจะเป็นส่วนไหนโอ้โหอันนี้
เอาละ
พี่เอก
โอ้โห
เอกชัยสำเร็จ
คือคำใบ้ขึ้นมาก็รู้เลยอ่ะ
จำท่าเขาได้
เขาจำท่าเขาได้ช่วงตัวพี่เอกเขาอันนี้ด้วยนะ
อ่ะแต่แต่ถ้าแต่ถ้า นักเตะวินเทจของผมนักเตะวินเทจผม
เออจริงๆก็เทโรเขาไม่ค่อยมีใครเอาเสื้อใส่กางเกงด้วยเอาดูเฉลยครับเอกชัยสำเรอ่าถูกต้องนะครับคนสุดท้ายดีกว่าครับไปดูกันครับ โอ้โห
ไอแซคฮอนนี่ค่ะ
ไอแซคฮอนนี่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ เคยได้
เปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหม
ใช่ไหมฮะ
ใบแดง
จะเปลี่ยนไหมอ่ะพี่ให้เปลี่ยนได้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ่ะให้เปลี่ยนได้สองทีด้วยอ่ะ
อ่ะพี่ให้เปลี่ยนด้วยอ่ะ
ลงเล่นถูกนัดเหรอ ไอแซค
ตอนนี้ในใจมีอะไรมีระหว่างไอแซค
ไม่มี <laughs> เพราะว่าเลลี่ไม่แน่ใจว่าเลลี่หรือฮอนนี่ที่โดนใบแดง
ไม่มีไม่ไม่มี อ๋อ ว่าจะเป็นเลสลี่อับโบรหรือไอแซคฮอน
ใช่
อืม
นี่แต่คำตอบเป็น
แต่น่าจะเป็นฮอนนี่ค่ะไอแซคฮอนนี่
ไอแซค ฮอนนี่ ขอเฉลยครับ โอ้โห
เย้ ถูกหมดเลยนะ
นี่ถ้าเป็นเกมโชว์นี่โบนัสแตกนะ
อ่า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 จริงๆมันยากนะ
ไม่ง่ายนะ
เออไม่ง่ายเลยนะแค่เห็นแบบสรีระบางส่วนอะไรเงี้ย
โอ้โห นะครับอ่ะก็ได้เห็นแล้วว่าเขาเรียกว่ารูปแบบหน้าที่การทำงานจ็อบนี้กับสโมสรฟุตบอลนะ
ครับ
แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าความคุ้นเคยคุ้นชินกับสรีระร่างกายนักบอลนะ
อืม
อ่ะถามกันอีกอันหนึ่งนะอย่างพี่แจ็คเนี่ยพอจะแบบมีแข้งขาแบบนักบอลได้ไหมสามารถทันไหม
ได้ทัน <laughs> แต่อยู่ที่วินัยของตัวเองด้วย
อ่าถ้ามีคนที่คอยแนะนำอย่างน้องพิซซ่า
อุ้ย
พี่ก็จะมีระเบียบวินัยที่สุด
ยินดีค่ะ
อ่า
โอ้โห เก็บเก็บอาการ เก็บอาการ
<laughs>
อ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องพิซซ่าได้ฝากผลงานนะครับช่องทางการติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะไปติดตามส่วนตัว
เออ ค่ะก็ Facebook นะคะกรณิภาสุริยเลิศค่ะแล้วก็ Instagram นะคะพิซซ่าลิตค่ะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้
อืม
อ่า
อื มนะครับ
มีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมที่อยากจะมาทำอย่างพิซซ่าอะไรเงี้ยว่าเราต้องเตรียมความพร้อมต้องเตรียมตัวยังไง
เออเออเออ
จริงๆเตรียมความพร้อมก็ อยู่ที่ใจเราอะค่ะถ้าใจเราพร้อมก็เข้ามาทำได้เลยค่ะ
อืมนะครับผมก็ไปติดตามกันได้ครับอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์นะของสาวๆที่ทำงานอยู่ในสโมสรฟุตบอลนะครับ
ครับผม